เอาละครับผมกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมในช่องมันต้องเติม V1 นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกมไฮโลไทยกันอีกแล้วนะครับนำมา ก็ทุนมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับผม อ่าไปห้องไหนกันดีวันนี้ <laughs> อ่าห้องขั้นต่ำหนึ่งร้อยละกันนะครับผมมาครับ ก็อยู่กันที่เว็บไซต์ของ HUC เก้าเก้า นั่นเองนะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม อ่ะโอเคพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม เปิดแรกไปไหนดีอะทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องไว้ด้วยละกันนะครับผมมีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะครับนะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมอัดต่ำไปก่อนเลยนะครับผม โอเคมาครับผม ต่ำมาหรือเปล่าเพื่อนจังหวะนี้ <laughs> ใส่ช่องละร้อยนะทุกคนเออมา เอาสี่มาแล้วยังไง สี่สองสองโอเคเป็นต่ำครับผม น่าจะได้อยู่นะเต็มเครื่องครับผมช็อตนี้ <laughs> เออบอกสี่ร้อยก็ได้อยู่แหละเออ อ่าต่อต่อไปก็เดี๋ยวผมจะต่ำหรือสูงเดียว ต่ำก็ได้นะครับผม ก็ต่ำช่องละสองร้อยเลยนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะทุกคน จัดเต็มนะครับผมเปิดนี้อามา ต่ำไปเต็มกราฟครับผมบอกเลย สิบเอ็ดไฮโลกระสูงอย่ามานะเพื่อน กลัวสิบเอ็ดไฮโลดีทุกคน หกสามหนึ่งมา หกสามสามโอ้โห เป็นสูงนะครับผมออกแบบนี้ก็เอาไปเลยนะครับนะโอ้โหลบห้าพันเจ็ดรู้เรื่อง ตายเถอะ อ่าโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ลงนะครับผมรอก่อนนะทุกคน อ่าดูเชียงก่อนนะครับผมตอนนี้ หกหนึ่งสามโอ้โหเมื่อกี้ทำไมเป็นหกหนึ่งสามมาเพื่อน มาออกตานี้เฉยเลยทุกคน โอเคก็ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เงินแล้วก็เหลืออยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับผมตอนนี้ จะรอดบ่เนาะ มาดูว่าน้องหมวยจะใจร้ายหรือเปล่านะครับผมวันนี้ เอาผมขอใส่ช่องละห้าร้อยเลยแล้วกันทุกคนมา ผมใส่ไปทางสูงนะครับผมประมาณนี้ โอเคมา จะรอดหรือเปล่ามาดูกันเลยนะครับผม เปิดนี้ไม่เข้ามีเลิกอะทุกคนบอกเลยเอ้ยสามสามแล้วยังไง ห้าสองสามโอ้โห เป็นต่ำมาดิ อ่ะผมว่ารอบหน้าเดี๋ยวมาลุยใหม่ดีกว่านะครับผมหรือว่าเราจะไปต่ออีกรอบอ่ะ ไม่ค่อยมั่นใจนะครับผม เดี๋ยวจะลองตามต่ำอีกสักรอบนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะเข้าให้เราหรือเปล่านะครับนะเออ อ่ะโอเคก็เป็นไงเป็นกันนะครับผม อ่ะมา จัดเต็มครับผมจังหวะนี้ต้องมาแล้วเพื่อนตามมาหกสามหนึ่งมา โอ้โหหกสามสามอีกแล้วเล่นผมอีกแล้วทุกคนเฮ้ย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไม่น่าจะไปต่อแล้วแหละไม่ไหวนะครับผมเออ คืองานหยาบแล้วไงทุกคน อ่ะก็อย่าลืมฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมมีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะทุกคน โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ